BigDestination ร่วมกับ IMAGEHOLIDAY จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่สุดประทับใจในประเทศจีนครับ
โอ้โหคุณผู้ชมสวยมากเลย
โหเดินเข้าป่านี่ไม่เหมือนกับที่เราไปเข้าถ้ำมาเลยนะทุกทีเราไปแล้วก็เดินเข้าไปเลยใช่ไหม
โอ้โห ใช่ คุณผู้ชมครับเข้ามาถึงโถงแรกนี่เรียกว่าต้อนรับกันด้วยโอ้โหความมโหฬารมโหระทึกเลยทีเดียวโอ้โหสับสนกันไปหมด
ตื่นเต้นเลย
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ อาณาจักรถ้ำแห่งยูนาน JiuxiangCave มณฑลยูนาน ถ้ำจิ่วเชียง เป็นถ้ำหินงอกหินย้อยที่ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปีคริสตศักราช 1984 โดยคาดว่าถ้ำแห่งนี้จะมีอายุมากกว่า 600 ล้านปี เป็นถ้ำที่มีพื้นที่กว้างขวางกว่า 170 ตารางกิโลเมตร และภายในถ้ำมีห้องแบ่งออกรวมกันมากกว่า 100 ห้อง และด้วยความสวยงามและการจัดการที่ดี จึงทำให้ที่นี่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึงประมาณ 1.2 ล้านคนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ประมาณ 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
นี่อะไรพี่เอ๋รูปปั้นเนี่ยสวยจังเลย
รูปปั้น
นางฟ้าเทวดา
นางฟ้านะครับ
เทพเจ้าแห่งวีนัสกับฝรั่งอะไรจะเป็นวีนัสแต่วีนัสแขนขาดข้างใช่ไหม
ครับ มีนกมีอะไรประมาณนั้น
มีนก
ถ้ำที่นี่ชื่อว่าถ้ำ
ว่า
จิ่วเทียนต้งคุณผู้ชมครับเป็นถ้ำที่มีขนาดกว้างใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะครับเป็นถ้ำหินปูนที่มีช่องมองเห็นฟ้าได้
อ๋อทะลุ
ใช่คุณผู้ชมฮะมีถึง9เลยทีเดียว
ก้าวอะไร
9ช่อง
อ๋อ
แต่ตอนนี้เปิดให้ดูแค่4ช่องนะครับเพราะว่า4ช่องนี้ก็เข้าไป4กิโลแล้วถ้า9นี่คุณผู้ชมเราต้องเดินกันถึง9 กิโลตอนนี้เปิดแค่4นะฮะเปิดตั้งแต่ปี
9 กิโล
1998 ก่อนปี 2002 ปีโอ้โห
ก็ไม่เท่าไหร่นี่เองนะ 20 ปี
ครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องนางฟ้าที่คอยปกปักรักษาตรงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการหลงไหลในความงามของถ้ำประมาณนี้นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมก่อนเข้าไปก็มีนางฟ้าอยู่ที่นี่เราเข้าไปดูกันว่าถ้ำข้างในที่บอกกว้างใหญ่ขนาดนั้นแล้วจะเห็นฟ้าแค่ไหนมีกี่ห้องโถง
ความสวยงาม ของถ้ำ เข้าไปดูกันดีกว่า
ไปไหม
อยากดูแล้ว
เชิญครับ
ไปฮะเดี๋ยวดูภาพกันสวยๆไปพร้อมๆกันเลยกันเลยฮะเชิญครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้พิธีกรของเราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปด้านในถ้ำกันแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าถ้ำแห่งนี้สามารถสร้างความประทับใจให้กับเราได้ตั้งแต่บริเวณทางเข้า ที่สร้างขึ้นได้อย่างสวยงามทีเดียวครับ
โอ้โหคุณผู้ชมสวยมากเลย
ผมเดินเข้าป่านี่ไม่เหมือนกับที่เราไปเข้าถ้ำมาเลยนะทุกทีเราไปแล้วก็เดินเข้าไปเลยใช่ไหมเนี่ยดูดิ
โอ้โห ใช่โอ้ย สวยมากเลย
ตอนขึ้นนะสิมีลิฟต์ไหม
ไม่น่ามีอะ
โอ้โหขึ้นทางเดิมนี่อีกเหรอ
คุณผู้ชม ดูทางเดินดิเท่มากเลย
กลับทางเดิมนี่อีกเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะหายใจออกซิเจนไปเยอะๆก่อนครับ
โอ้โห นี่ไม่รู้จะเป็นถ้ำในแนวไหนนะครับปกติถ้ำนี่แบ่งเป็นลักษณะเป็น4แบบนะฮะคือ1ก็คือแบบแนวนอนอย่างนี้นะฮะ2คือแนวลาด
อันนี้แนวลึก
มีแนวลึก4แนวนี่3แนวลึก4ก็เป็นชั้น
กึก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 
แบบนี้นี่ไม่รู้จะผสมกันแบบไหนคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับเข้ามาถึงโถงแรกนี่เรียกว่าต้อนรับกันด้วยโอ้โหความมโหฬารมโหระทึกเลยทีเดียวโอ้โหสับสนกันไปหมดโอ้โหตื่นเต้นมากนี่เรายังไม่ลงไปถึงข้างล่างเลยนะฮะมาถึงตรงนี้เขามีชั้นพักบันได
ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นเลยตื่นเต้น
ก่อนจะเลี้ยวลงไปมองอันดับแรกคือมองเหมือนกับมีสระน้ำเล็กๆๆๆเรียงรายเต็มไปหมดเลยฮะโดยมีเจ้าหินปูนเป็นขอบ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 เหมือนกับจิ๋วไช่โกอย่างนั้นเลยฮะที่แบบมีสระน้ำต่างสีกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วยังมีน้ำหล่นลงไปตรงกลางแล้วขนาดนั้นโอ้โห
เต็มไปหมดเลย เป็นฝนเลยก็เลยมีแอ่งน้ำ
เหมือนน้ำตกลงไปโอ้โหคุณผู้ชมครับ
ก็เลยมีสระน้ำอยู่
แล้วก็มี LED คอยทำให้ความโดดเด่นของแต่ละสระมันสวยงามเข้าไปอีกฮะโอ้โหสวยจริงๆครับ
ถามจริงเขาไม่ได้เอาปูนมาทำอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นสิเหมือนคุณผู้ชมเหมือน <laughs> เอาปูนมาฉาบมาก
เอาปูนมากั้น
แต่นี่เป็น
แล้วเปล่า
โอ้โหเป็นศิลปินธรรมชาติทำไว้นี่คือโถงแรกเท่านั้นนะฮะยังสวยขนาดนี้เลยครับ
สำหรับถ้ำจิ่วเซียงแห่งนี้เป็นถ้ำหินปูนที่มีพื้นที่กว้างขวางมากทีเดียว บอกได้เลยว่าใครได้เข้ามาที่นี่ คุณจะได้รับการต้อนรับเสมือนหลุดไปอยู่ในโลกใต้น้ำเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญภายในถ้ำแห่งนี้ยังมีการจัดไฟเพื่อสร้างบรรยากาศให้ถ้ำดูสวยงามเพิ่มยิ่งขึ้น แถมยังมีบางโซนที่มีการฉายภาพแอนิเมชันเพื่อบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ อีกด้วย บอกได้เลยครับว่าใครที่ได้มาที่นี่ จะต้องประทับใจอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมถ้ำที่ยังมีน้ำหยดอยู่ที่ยังมีความเปียกชื้นนี่คือถ้ำที่ยังมีชีวิตนะฮะถ้าถ้ำแห้งก็ถือว่าตายแล้วมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ
ป่ะ แล้ว หยดไปเดี๋ยวหินปูนงอกขึ้นมาไหม
นี่โชค อันนี้ถือว่าโชคดีนะฮะ
ไม่เดี๋ยวงอกเป็นเขาไหมเป็นหินปูนขึ้นมาว่า
อาจจะย้อยลงนี่อาจจะย้อยลงนี่
ไม่มันหยดนี่มันต้องขึ้นดิ
เดี๋ยวมันลงมานี่ก่อน
ไอ้นี่คือน้ำลายไหล
คุณผู้ชมไปเราไม่ใช่ลงไปต่ออันนี้งอกไปเที่ยวกันดีกว่าเชิญครับ
อันนี้ย้อยอันนี้ย้อย
ผมชอบถ้ำนี้
มาก มีการปรุงแต่งนิดหน่อยแต่ว่าสวยงามแล้วมีเรื่องเล่าเห็นไหม
ครับ โอ้โห
เหมือนเข้าไปนั่งแล้วดูหนังอันหนึ่งแล้วบอกว่า
ใช่ใช่
ถ้ำนี้เป็นยังไงก็ไล่พวกไดโนเสาร์พวกสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในถ้ำอ่ะเขาไล่ออกมาหมดแล้วก็เริ่มก่อสร้างสร้างเมืองสร้างบ้านสร้างหมู่บ้าน
ครับ นี่
เป็นหมู่บ้านของสุภาพสตรีลึกลับ เขาตั้งชื่อว่าอย่างนั้น
หลงเสน่ห์ความสวยงามของถ้ำคุณผู้ชมครับและความสวยของเขาโดนมนุษย์เนี่ยคอยดูแลให้เดินง่าย
อืม ใช่ใช่
แสงสว่างครบเครื่อง ประดิษฐ์ประดอยทำให้เราเที่ยวถ้ำนี้อย่างสนุกสนานทีเดียวต้องบอกว่าแต่ต้องขยันเดินนี่นะฮะคือการเดินลงไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีการเดินขึ้นนะคุณผู้ชมฮะแล้วออกอีกข้างหนึ่งสบายๆนะครับ
อ๋อนึกว่าจะอยู่ในถ้ำเลยมีการดึงขึ้นคือทางออกอยู่อีกทางหนึ่ง
คือ การเที่ยวถ้ำแบบนี้ดีมากอ๋อใช่คือการเดินไปทางเดียวนะครับคุณผู้ชมเดินลงอย่างเดียวนี่เขาวางแผนอย่างนี้นะฮะเดินลงไปเรื่อยๆเนื่องจากเป็นถ้ำแบบลาดแบบนี้
อืมอ่า อ่า เออเออเดินลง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 ไม่เหนื่อย อืม
เข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งคุณผู้ชมนะก็จะไม่เหนื่อยมาก
อืม